สวยเนาะเจอันเนี้ย
ใช่ค่ะนี่อันนี้แบบกิ๊บเก๋มากเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้แฟชั่นมากเลยดูสิ
ใช่
แต่สร้อยข้อมือสวยนะคะ
สวยมาก อ้าว <chuckles>
อ๋อว่าไงคะคุณซอศักดิ์
เลือกได้หรือยัง
ค่ะ
ออกมาจ่ายตังค์ให้เราใช่ไหมเนี่ย
เป็นไปได้
<chuckles> จริงหรือเปล่า
จะมา
คุณผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่ที่งาน
<chuckles>
Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่
54
54
54
ค่ะ
นะครับที่เมืองทองธานี
ค่ะ
แต่ว่าเทปที่ออกอากาศนี้คงจบงานไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าสองสาวนี้ เพราะว่าผมจะส่งสองสาวนี้มาในงานนี้มาสำรวจ่ว่าเทรนด์ไหนกำลังมาแรง
ใช
และที่สำคัญคือคู่แข่งเราในอาเซียนจะมีมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ถนัดเรื่องอย่างนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมไหมสองสาว
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปเลย
ไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องเจเราเดินมาถึงบูธนพเก้า
ค่ะ
Go and James ค่ะเดี๋ยว
Go and Gems นะคะนี่เลยนี
ใช่เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูสินค้าด้านในกันค่ะ
่ ค่ะตามมาตามมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพี่ค่ะ
รบกวนแนะนำตัวแล้วก็บูธนิดนึงค่ะ
ครับ นี่เป็นบริษัทชื่อ NK นพเก้า Gold and Gem นะครับเราเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออก
ค่ะ
สินค้าในกลุ่ม Gold กับ Silver Jewelry นะครับเรามีลูกค้าอยู่ในยุโรปและอเมริกาเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ
แนะนำสินค้าในร้าน
แนะนำสินค้าโดดเด่นใช
พาเราชมนิดนึงได้ไหม่คะ
เด่นที่สุด
ของในร้านนะครับก็จะเป็นของ
ค่ะ
ตัว Silver Jewelry นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราฝังพลอยได้ทุกชนิดที่ลูกค้าอยากจะได้ครับก็จะมี
ค่ะ
ในส่วนของงานพลอย พลอยแท้เช่น blue sapphire หรือว่าพลอย เนื้ออ่อนเช่น amethyst อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วในช่วงนี้คู่แข่งทางการตลาดเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ถือว่ายังพอไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันเป็นช่วงของ low season ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้ว high season จะอยู่ในช่วงของกุมภาพันธ์มากกว่าครับ
อืม
เป้าหมายการตลาดของทางบริษัทนพเก้า
ก็
เป็นตลาดด้านยุโรป
อยู่ในยุโรปและอเมริกานะครับ
ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ยังช่วงนี้จะมีการขยายตลาดมาทางแถบเอเชียบ้างไหมคะ
ตอนนี้เริ่มมีทางลูกค้าจีนนะฮะที่จะเริ่มเข้ามาซื้อของมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วรูปแบบ ออเดอร์รวมไปถึง ดีไซน์ของสินค้านี้ต้องเปลี่ยนตาม ลูกค้าไปด้วยไหมคะ
ก็คงต้องเปลี่ยนบ้างนะครับแต่ด้วยความที่ลวดลายที่ขายอยู่ในยุโรปและอเมริกานะฮะก็มันก็จะฮิตอยู่ในกลุ่มตลาดจีนด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าของบางอย่างนะก็ต้องปรับไปตามความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือแบบหรือว่า
ตัวนี้เป็นของในกลุ่ม Locket นะครับ
ค่ะ
สำหรับเก็บรูปภาพอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็คือทางร้านออกแบบ
ใช่ครับใช่
อืมค่ะ
สินค้าส่วนใหญ่ที่ลูกค้าสนใจนอกจาก เป็นแหวนหรือสร้อยข้อมือหรือว่าเป็นทางด้านอะไร
ล็อกเก็ต
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็ยืนอยู่ในกลุ่มของเครื่องแต่งกายนะครับก็เช่น
เรื่อง
อ
พวกแหวนพวกื
ม
จี้หรือว่ากระดุมแขนเสื้อหรือว่า งานในกลุ่มพวก สร้อยข้อมือก็จะมี
ค่ะ
อันนี้นอกจากเรื่อง แล้วถ้าเป็นในรูปแบบของ ฐานลูกค้าอายุลูกค้าอะคะ
เอ
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าระดับ
อ คือจะมี ระดับก็คือประมาณว่าอยู่ในกลุ่มของวัยผู้ใหญ่นะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มที่จะทำของที่มีขนาดเล็กลงแล้วก็ให้กับลูกค้าที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเหมือนกัน
ค่ะ
มีแบบให้เราดูไหมคะในช่วงอายุวัยรุ่นลงมาหน่อย
อืม
เออพวกประมาณนี้ก็ได้ครับ
จะเป็นตัวนี้
งานก็จะแบบมีความเล็กแล้วก็เพรียวบางมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม น่ารักนะคะ อันนี้เห็นด้วยในฐานะตัวแทนวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะก็ ถือว่าน่ารักค่ะ
แล้วดีไซน์ส่วนใหญ่อะคะเน้นที่วัยรุ่นดีไซน์ ผู้ที่ดีไซน์ต้องลดอายุลงมาด้วยไหม
อ๋อ
<laughs> เป็นดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์ก็จะมีหลายช่วงอายุครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่ 20กว่าๆก็มีแล้วก็30ปลายๆก็มี
ให้ออกแบบตามช่วงอายุเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ
หรือว่า40ก็สามารถออกแบบให้วัยรุ่นอายุ20ได้
ก็จริงๆก็ช่วยกันทำนะฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาดูว่าจะอันไหนจะขายได้อันไหนจะขายไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ครับใช่
คือแชร์ความคิด อ
คือมันอยู่ในช่วงของแบบออกแบบสินค้าก่อนแล้วก็มาตกลงว่าจะผลิตหรือจะไม่ผลิต
ืม ค่ะ
แบบส่วนใหญ่ที่ออกมานี่เอามาจากไหนคะรูปแบบธรรมชาติหรือว่าเป็นในส่วนของกราฟิก
ส่วนใหญ่มัน ลูกค้าทางยุโรปนะฮะจะชอบใช้งานแบบ มีความเป็นธรรมชาติมากกว่า
อืมค่ะ มีอันอื่นไหมอ๋อนี่มีกำไลน้องเจมันสนใจด้านนี้ไหมคะ
สนใจค่ะสนใจเสมอ
นี่เป็นกำไลเงินประดับด้วยพลอยใช่ไหมคะ
นี่เป็นงานพลอยเนื้ออ่อนครับ
พลอยเนื้ออ่อน สีม่วงๆนี่คือพลอยอะไรคะ
อ่ะ
เป็น amethyst ครับ
อเมทริส
อันนี้ก็คือเป็นกำไลแต่เป็น
ล็อกเก็ตครับเปิดปิดได้ใช่ครับใช่
ล็อกเก็ตแบบกำไล
ขออนุญาตเอาออกก่อนได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ โทษนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวบอกให้ดูนะ
นี่นะคะคุณผู้ชม
ค่ะคุณผู้ชมคะ
อ่า อันนี้เป็นกำไลล็
เป็นกำไลแบบล็อกเก็ตค่ะ
อกเก็ต เปิดได้ใช่ไหมคะ
เปิดฝาได้ครับเปิดได้ แป๊บนึง ก็จะเปิดฝาอยู่
อ๋อ
ก็เอาไปเก็บรูปภาพสินค้า
ค่ะ
สนนราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
ตรงนี้เหรอ
ค่ะ
นี่ก่อนนะ
<laughs>
อืม
คร่าวๆค่ะ
15.1ก็ถ้าขายเป็นงานขายส่งนะฮะก็จะไม่เกิน1,500 บาท
ค่ะตัวเรือนนี้ทำจาก
เป็นเงินแท้ๆครับ
เงินแท้
เงินแท้
ลองไหมน้องเจ
ไม่เป็นไรก็ได้
อ่า
อ้าวอีกแล้ว
มาอีกแล้ว ขัดจังหวะตลอดเลยคุณน่ะ
<chuckles>
ไม่จะมาบอกว่า
สนใจไหมคะ
สนใจจะซื้อให้หนูใช่ไหมคะ
สนใจ <laughs> นี่ไงนี่ไง
มาจ่ายตังค์อีกแล้วค่ะ
<chuckles>
มาจ่ายตังค์อีกแล้วป๋าป๋า
ค่ะ
ป๋ามาเอง
ป๋า
<chuckles>
วันนี้ป๋า
ชอบแบบไหนสาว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 ๆชอบแบบไหน
เนี่ยค่ะน่ารัก
ฝาแล้วใส่มหาเสน่ห์ไว้ในนี้
อ่า
อ๋อ
รอ
มีคำแนะนำค่ะขออนุญาตค่ะ
<chuckles>
ต้องใส่มหาเสน่ห์บอกว่ามีมหาเสน่ห์
ใส่มหาเสน่ห์ลงไป
อย่างตัวพวกนี้ก็จะเป็นงานผู้ชายครับแล้ว
จะได้ค้าขาย
อ๋อผู้ชาย
ก็
อืม
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ใช่แล้วก็
ค่ะ
อันนี้ขอคืนก่อนค่ะ
จะมี
อืมต้องรีบคืนเลยเดี๋ยวหาย
อ๋อไม่เป็นไรลองก่อนก็ได้
ใช่เดี๋ยวหาย
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
สนใจนี่ค่ะ เลทผู้ชายนี่ค่ะอยากรู้
อืม
เป็นอันนี้จะเป็นเลทผู้ชายสำหรับผู้ชายนะครับแล้วก็จะมีงานตัวนี้ฮะเป็นงานชะเป็นแนวเอเชียหน่อยหนึ่งก็จะขาย
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ผู้ชายมาใช้
สวย
หนู
แบบนี้เยอะไหมครับ
นี่คุณผู้ชมคะ เท่ไหมคะ
อืม
อืม
ผู้ชายใส่
ต้องกำไรข้อมือผู้ชายก็จะใหญ่เนาะ
ข้อมือ คนละขนาด <chuckles>
ใส่สูงๆหน่อยสิคะ
สูงสูงโอเคค่ะ
นั่นแหละ
เห็นไหมสวยไหม
อืม
สวยไหมคะ
ไม่ถ้าของฟรีเขาสวยหมดแหละ <laughs>
ใช่ นี่แบบว่าถ้าดูผ่านทางช่องนี้มีแบบมีลดราคาอะไรพิเศษไหมอะคะ
อันนี้อีกอันหนึ่งค่ะน้องเจ
ตอนนี้ที่ออฟฟิศเราก็ลดอยู่แล้วนะ
ลดอยู่แล้วเหรอคะกี่เปอร์เซ็นต์ 60%คุณผู้ชมคะลด60%เลยนะ
ช่วงนี้ลด 60%
มาที่งานบางกอก
ตุลาถึงธันวา
ใช่ค่ะ
Gem and Jewelry Fair ค่ะ
ค่ะตุลาถึงธันวาเท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคะ
แนะนำบูธนี่นะคะอยู่ตรงไหนของงานคะจุดไหน
แป๊บนึงนะ
อุ้ยแม่
โชว์ได้เลย
บูธจะอยู่บูธที่ L 11 13นะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
M 21กับ14
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากเสร็จงานนี้
ติดต่อได้ทางไหนคะ
ซื้อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อได้ที่ช็อปนะครับก็จะมีอยู่ที่ถนนเจริญกรุงครับเยื้องๆกับถนนสีลมหรือจะเข้ามาที่แฟนเพจก็ได้
ค่ะแนะนำแฟนเพจได้ไหมคะ
ค่ะ
แฟนเพจชื่อArtisan นะครับ by NK
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
โอ้ร้านนี้น่าสนใจค่ะน้องเจ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ
อ่า
เราเดินมาถึงอีกหนึ่งร้าน
ค่ะ
ในงาน บางกอก Gems and Jewelry ครั้งที่54นะคะร้านนี้มีอะไรน่าสนใจ
ค่ะ มีอะไรเด็ดคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า
ช่วยแนะนำร้านและก็บูธและก็แนะนำตัวสักนิดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับโอเคครับ
เชิญค่ะ
ครับ ของเรานะครับเป็นผู้ส่งออกเครื่องประดับเงินที่มีดีไซน์นะครับชื่อบริษัท 3J Jewelry นะครับตลาดของเราก็จะเป็นตลาดทางยุโรปแล้วก็ทางอเมริกาเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สินค้าภายในร้านวันนี้ที่นำมาจัดแสดงสินค้าเด่นๆมีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับก็ของเรานะครับจะเป็นสินค้าประเภทเครื่องเงินนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับในวันนี้
ค่ะ
ของเราจะจัด แบ่งสินค้าเป็นคอลเลกชันเป็นธีมนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นธีมที่เรียกว่า
ค่ะ
Angel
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 ครับครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมคะ
นะฮะ
อันนี้ต้องแบ่งสินค้าตามธีมนี้ตาม season ไหม
ใช่ครับตาม season ด้วยครับ
อืม
ครับแล้วก็ตามความรักความเชื่อนะครับแล้วก็ เป็นที่นิยมด้วยหรือเปล่าในแต่ละช่วงนะครับครั้งนี้เนี่ยAngel
ค่ะ
ค่อนข้างมาแรงนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าความเชื่อทางด้านMiracle
ค่ะ
ค่ะ
ก็มาเยอะมากตอนนี้นะครับเพราะว่าใน
อันนี้นี่คือจะเป็นวัยรุ่นหรือว่า
ตลาด
ค่ะ
ตลาดนะครับเป็นของ วัยรุ่นและก็วัยทำงาน
ค่ะ
ของผู้หญิงสไตล์ที่ไลฟ์สไตล์
ค่ะ
เริ่มเชื่อมั่นละ
อา
ค่ะ
นะฮะครับผม
ค่ะ แล้วทางด้าน
ครับ ต่อไปนะครับก็จะอันนี้จะเป็นคอลเลกชันกำไลข้อมือหมดเลยนะครับ
อย่างงี้ ค่ะ
ของเราเนี่ย ทำสินค้าหลากหลายนะครับ
อา
ค่ะ
อันนี้ เป็นพลอยแท้ amethyst แล้วก็เราทำให้กับ
อืม
เรียกว่าองค์การส่วนกุศลด้วยนะ
ผู้หญิง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ครับเป็น charity นะครับ
ค่ะ
เราก็ ทำในราคาที่ต้นทุนส่งให้เขาเพราะว่าเขาก็ต้องหาเงินเข้าช่วยเหลือสังคมนะครับ
ค่ะ อืม
ดิฉันสนใจด้านโน้นค่ะเขียว
อ๋อ เขียวๆแล้วครับ
ค่ะ อันนี้คือ
อันนี้นะครับเป็นพลอยที่เรียกว่า อาเกตนะครับ
อาเกต
โอเค
ครับคือโมลา
ได้ได้อีกชื่อหนึ่งแล้ว
ใช่มีหลายชื่อมาก
เขียว ครับ
โมลาเขียว
ค่ะ
โมลาเขียวนะครับคนไทยเราเรียกโมลา
อา
อ๋อ
นะครับ
อันนี้คือเป็นเซต
ค่ะ
แบ่งเป็นเซตๆอืม
ใช่ครับครับจัดเป็นเซตมันก็สะดวกในการใช้งานนะครับแล้วก็เวลาคนเขาใช้เนี่ยออกงานเขาก็เกิดความมั่นใจ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
โมลาเขียวของไทยนะคะ
ครับ
แตกต่างจากมรกต
อ๋อแตกต่างกันครับโมลาเขียวนี่จะเป็นพลอยเนื้ออ่อน
อา
ครับ มรกตนี้จะเป็นพลอยเนื้อแข็ง
อ๋อ
นะครับ
ความรู้ใหม่
ได้ความรู้ใหม่
ครับ
อ
ใช่ค่ะ
ครับ
า
อือฮึ
แล้ววิธีการดูของแท้หรือว่าของ
การดู ของเทียมอ๋อครับถ้าเกิดของแท้นะครับสังเกตดูความเงาเนี่ยมันจะอยู่คงทนนะครับ
ไม่แท้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นของเทียมนะครับความเงาเวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะเริ่มด้าน
ค่ะ
ค่ะ
พอเกิดความด้านเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มหดตัวนะครับเพราะอันนั้นมันจะเป็นพวกเรซินซะส่วนใหญ่
อืม หดตัวด้วย
ใช่ครับ ครับถ้าเกิดเป็นโมลาแท้เนี่ยจะไม่มีการหดตัวแล้วก็รักษาความเงาอยู่ตลอด
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วสินค้า
ครับส่วนอื่น
ในช่วงนี้
นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ที่
ขายดี
เป็นที่นิยมนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นพวกงานเงิน เกลี้ยงๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเน้น texture ลายทุบลายค้อนทุบตอนนี้ก็เป็นที่นิยมค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะเป็นงานเรียบๆใช่ไหมคะ
ครับงานเรียบๆครับสไตล์คลาสสิกใช้ได้ตลอด
อืม
แล้วช่วงนี้ค่ะคู่แข่งทางการตลาดมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คู่แข่งตอนนี้ เรียกว่าต่างคนก็ต่างอยากจะหยิบความโดดเด่นขึ้นมานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับประเทศไทยของเราเนี่ยยังได้ ความโดดเด่นคือเป็นนักออกแบบนะครับเป็นนักสร้างสรรค์นะครับโดยที่ตลาดส่วน
ค่ะ
หนึ่งที่ว่าเรา ต้องระมัดระวังตัวก็คือ
ค่ะ
ตลาด ผู้ผลิตจากประเทศจีนนะครับ
ประเทศจีนตอนนี้ประเทศจีนก็ผลิตด้วย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นผู้นำถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วทุกๆคนก็อยากจะเป็นที่หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่รักษาเป็นที่หนึ่งนานๆเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะครับเราต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ระมัดระวังตัวอย่าให้
ก็ต้อง เน้นคุณภาพด้วย
ครับ เน้นครับของเราเนี่ยที่ลูกค้ายังมาบางกอกเจมอยู่เนี่ยเพราะว่าเขามาซื้อเครื่องเงินที่มีคุณภาพ
ค่ะ อืม
อือฮึครับแต่ส่วนของทางที่เมืองจีนเนี่ยเรื่องความเชื่อถือก็ยังสู้เมืองไทยไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งนิสัยคนไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นคนที่อบอ้อมอารีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พูดอะไรเนี่ยเราก็สามารถเปิดเผยตรงๆง่ายๆ
ค่ะ
นะครับไม่เอาเปรียบนะครับ
อืม แล้วจากเศรษฐกิจอะไรนี้ซบเซาลงบ้างไหมอะคะ
สำหรับ เครื่องเงินของเราที่ส่งออกตอนเนี้ยมัน drop ลงก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีตลาดที่ดีอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วในช่วงนี้ใกล้เข้าสู่ AEC
ครับ
ของประเทศไทยแล้ว
ครับโอ
เตรียมรับมืออย่างไรบ้างคะ
เค รับมือครับ
<chuckles>
<chuckles>
ใช
ตอน่นี้เนี่ยเราก็เปิดตลาดโดยการที่เรานำสินค้าของเราเนี่ยไปออกตลาด
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นประเทศมาเลเซีย
อา
อืม
สิงคโปร์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ฟิลิปปินส์นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่นิยมมากนะครับเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้าไทย
ค่ะ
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 ดังนั้นเราก็เลย มีโอกาสที่สามารถเจาะตลาดได้ก่อน
คิดว่าประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของสินค้าด้านนี้
ค่ะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
เลยไหมคะใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเกิดเรื่องฝีมือนะครับก็ยังต้องยกให้ประเทศไทยอยู่นะครับถ้าเกิดเทคโนโลยีเราตามแค่อิตาลีเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
คิดว่าเราจะครองแชมป์ได้ อีกปีหนึ่งไหมคะปี
<chuckles>
อาได้แน่นอนครับถ้าเกิดว่าคนไทย
นี้ ค่ะ
สบาย
สนับสนุนคนไทยด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ครับถ้าเกิดเราใช้กันเองด้วยเนี่ย
ค่ะ
ประเทศไทยเราก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ เผยแพร่ให้ต่างชาติเขารู้ว่าเราก็มีของดีเราก็ยังใช้เองเลย
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ ครับ
อืม
ครับ
แนะนำร้านนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ในงานนี้อยู่ตรงจุดไหนคะ
อา ในงานนี้ของเราอยู่ในฮอลล์1นะครับ ของ Challenger นะครับงานของเรามีจนกระทั่งถึงวันเสาร์นี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วก็มาเลือก ซื้อสินค้าอื่นๆมีมากมายก็รีบเข้ามานะครับเพราะเหลืออีกแค่2วันเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วหลังจบงานนี้จะไปพบ
ติดต่ออย่างไรคะ
อ๋อครับ
ซื้อ
บริษัทของเราเนี่ย ทำส่งออกเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าห้างร้านที่สนใจที่อยากจะรับสินค้าเราเนี่ยไปจัดจำหน่ายหรือว่าจะสั่งทำพิเศษ
อืม
หรือว่าต้องการที่จะทำเป็นของชำร่วยที่มีคุณค่านะครับให้กับผู้หลักผู้ใหญ่แขกที่เรานับถือก็เชิญได้นะครับที่บริษัท
ค่ะ อืม
3J Jewelry หมายเลขโทรศัพท์นะครับ028932350 อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
02-893-2350
ค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมสนใจนะคะ
ค่ะ
เครื่องเงินก็มาได้ที่
ในนี้
3J Jewelry ค่ะ
3J Jewelry อืม
น้องเจคะเดินมาทั่วงานแล้ว
อ่า ร้านนี้น่าสนใจเนาะ
ใช่ นั่น
ใช่
ใครแอบอยู่ที่ร้านเจออีก้แล้ว
เจออีกแล ว
คุณผู้ชมด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีสองสาวสวัสดี
มาทำอะไรที่ร้านนี้
สวัสดีอีกครั้ง
คือร้านนี้
แอบหนีเราเดินมาร้านนี้เลย
<chuckles>
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่าไม่ค่อยถนัดจริงๆเรื่องจิวเวลรี่เรื่องเพชรพลอยแต่ว่าร้านนี้น่าสนใจจริงๆนะครับไปคุยกับคุณธาเนียรัชนีวรากรกุลจาก
ค่ะ
Large Enterprise นะครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เชิญค่ะ
ขอเชิญคุณ ธาเนียนะครับ
ค่ะ
แนะนำสินค้าร้านนี้เลยครับ
อ๋อก็คือบริษัท Large Enterprise สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1978อะค่ะก็คือ
ครับ
ค่ะ
เราmanufacture export silver jewelry
ครับ
ก็คือ collection ที่เราspecialize เนี่ย ก็คือเป็น jewelry ของเด็กกับวัยรุ่น
ของเด็กกับวัยรุ่นเลยเรามาดูกันนะครับของเด็กกับวัยรุ่นอ่ะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจขอเชิญคุณธาเนียต้องบอกก่อนนะครับคุณธาเนียออกตัวว่าไม่ค่อยใช้ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่ว่าคุณธาเนียผมก็ว่าชัดมากๆเลยนะ
น่ารักมาก
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
จน ไม่ต้องแปลแล้วเนี่ย
ไม่ต้องแปล
<chuckles>
ไม่ต้องแปลเชิญเลยครับเชิญ
ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เลยครับเชิญเลย
ก็จะก็คือ collection ของเด็กกับวัยรุ่นเนี่ย มันก็คือจะมีแบบที่เป็นลงสี enamel เป็น CZ แล้วก็จะเห็นแบบก็จะออกมาเป็นเหมือนแนวหัวใจ เป็นผีเสื้อ
ให้มีสีสันหน่อยใช่ไหมคะอืม
สีสันนะคะใช่ ก็คือให้มันดูสนุกน่ารัก
ค่ะ
ก็คือเวลาผลิตจิวเวลรี่ก็คือต้องดูแลเรื่อง safety ก็คือเวลาเด็กใส่หรือว่าจะอมหรือคือมันต้อง
จะ เข้าคอ
safe อ่ะก็คือไม่ห้ามมีอะไรคมไม่ให้
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ใช
ครับ
่
คือต้องและคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กและก็วัยรุ่นเป็นอย่างมากๆเลยเพราะว่า
ถูกต้อง
ที่นี่เน้นสินค้า
เน้นเลยค่ะเพราะว่าเรา
เด็กเลย
export อะค่ะ ก็คือมันคือต้องทั่วโลกก็คือมันมี
ค่ะ
international standard
ค่ะ
น้องกิฟช่วยพี่หน่อยน้องกิฟรู้สึกน้องกิฟก็
น้องกิฟน้องเจค่ะน้องเจ <chuckles> น้องกิฟค่ะ
ไอ้แม่น้องเจน้องเจน้องเจ วัยรุ่นเลยมาช่วยกันถามเลยตกลงอยากรู้อะไรเนี่ยอยากรู้อะไรเกี่ยวกับสินค้าวัยรุ่นสินค้าเด็กแบบนี้บ้าง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ หนูอะอยากรู้ว่าแบบ อย่างเงี้ย เด็กนี่คือถ้านำไปใส่อะค่ะ คือแบบ
คืออันนี้เหมือนกับแรกเกิดใช่ไหมอย่างนี้
แรกเกิดก็มี อันนี้ก็คือประมาณ8ขวบถึง 12
8 ขวบ
8 ขวบถึง12อย่างนี้นะ
ขวบ
มีอะไรบ้างอุปกรณ์
กำไลข้อเท้า
กำไล
มี
อันนี้คือ
ก็คือมีจี้
มีจี้
มีกำไล
จี้พร้อมสร้อย
ใช่พร้อมสร้อยมีต่างหู
ครับ
ค่ะ
ก็คือต่างหูปากกั้นต่างหูแบบตุ้งติงก็คือน่ารักมี movement นิด
อ๋อมีสองแบบ
ใส่กัน
นึง
ค่ะ
ไหมในตอน8 ขวบอะ
ไม่ใส่
เอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เขามาแรงแล้ว
<laughs> ตอนนั้นหนูยังกระโดดยางอยู่เลย
อ้าว
อ๋อ
รู้สึกจะโดนแบบโซ่ตรวนอะไรแบบ
<laughs> แบบมัด
มัดขาผูกไว้
เท้าแบบจีน
นี่จะบอกว่าหนูเดินเข้ามาหนูสะดุดตาอันนี้มากค่ะคุณผู้ชมคะ
อ้าวเชิญ อ้าว
เอออันนี้น่ารักมากอันนี้คือเป็นยังไงอะคะ
อ่าไหน โอเคอันนี้คุณเลือกถูกเลยค่ะเพราะว่า
เลือกถูกเลยใช่ไหม
อันนี้ก็คือเป็นชุด best seller เหมือนกัน
อ๋อ best seller เลย
อ๋อ
ใช่
ขายดีที่สุดเลย
ที่สุดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้
แสดงว่าหนูตาถึงใช่ไหม
ใช่ใช่ผ่านผ่าน
<laughs> ผ่านโอเคค่ะ
แล้วอันที่เรามา
อ่าก็ลองมาก็คือถ้าแบบจะพรีเมียมนิดนึงก็คือเรามีชุดของเด็กที่เป็นเหมือน
ค่ะ
Diamond Setting
ค่ะ
ซึ่ง
ขอดูแบบนิดนึง
ได้ค่ะ ก็อันนี้ก็คือ collection ของเด็กเหมือนกันแต่ว่าก็คือมี
ของเด็กเลย
Diamond
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นเขาเรียกว่า
เล็กๆใช่ไหม
ID bracelet
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเวลาซื้อไปก็คือไปแกะชื่อ
อ๋อสลักชื่อได
สลักชื่อได
สลักหลั
้
้ค่ะสลักหลังสลักชื่อ
งใช่ ประมาณนั้น
อันนี้เด็กประมาณกี่ขวบคะ
ปะอันนี้ก็คือ6 up อะค่ะ
ค่ะ6 ปีขึ้นไป
อืม
อืม
มีแบบเป็นพวกเด็กแรกเกิดเด็กตอนเป็นของขวัญเขาเรียกอะไรนะ
เด็กแรกเกิด
ขวัญถุงรับขวัญเด็ก
ขวัญรับขวัญเด็ก
ก็มีนะก็คือแหวนก็จะแบบไซส์จิ๋วเลยก็มีเหมือนกันใช่
ค่ะ ตัวเล็กๆอืมมีแบบไหมอะคะ
แบบเหรอ
อยากเห็นว่ามันจะเล็กแค่ไหน
เรามีแบบ
มี
นี่นะคะ
แหวนเล็กๆป่ะ
นี่ไงแหวน
อืมแหวนอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
นี่นะคะคุณผู้ชมไซส์เด็กๆเป็นแหวน
นี่ใหญ่
อันนี้
มินิ
เล็กๆมีแหวนอยู่ข้างในด้วยนะคะ
ต้องดูรุ่นต้องรุ่น8445สี่มันคนนั้นนะ
อืมไซส์ก็ประมาณนี้เลยอะค่ะ
อ่า
อ๋อนี่อ่ะ
มินิ
อืม
ตัวอย่างนะคะ
อันนี้ก็คือชุด best seller อีกอันหนึ่ง
ไม่เอาต้องใส่เล็กๆอ่ะเอา
ค่ะ
ชุดเต่าทองค่ะ
เล็กๆเล็กจิ๋วเลย
เต่าทองก็คือเมืองนอกก็คือใส่เต่าทองเป็น
เป็น best seller
น่ารักจัง
เหมือน good luck
อ๋
อ๋อค่ะ
อ
อืมก็คือเขาเชื่อว่าใส่แล้วก็
อืม
good
จะด
ใส่แล้วจะโชคีดี
luck
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าก็คือ
ราคาค่ะ
ราคาก็คือเราจะขายเป็นราคาเป็น
ทั้งเซต
US
US
ทั้งเซตก็คือประมาณ10เหรียญ12เหรียญ
ค่ะ
เป็นเงินไทย
10 เหรียญ 300 กว่าบาท
เป็นเงินไทยอยู่
เนี่ย
ใช่ไหม
ที่
อ่
อันนี้เล็ก
ไม่
า
อันนี้เล็ก
แพงมากไม่แพง
ไม่แพงนะคะ
อันนี้คือ
เลย
อ่า
ราคาจากการผลิต wholesale
โหเสียราคาส่งนะราคาส่ง
อืมใช่ราคาส่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้จะเป็นแหวนไซส์เล็กนะคะไซส์มินิที่ว่าบอกว่าเหมาะสำหรับรับขวัญเด็กนะคะ
เนี่ยไซส์เล็กเลย
อืม
อืมน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นลายดอกไม้ด้วยอืม
แล้วนอกจากของเด็กๆมีของผู้ใหญ่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อมีว่าก็คือบริษัทเรามีประมาณ40,000กว่าแบบ
แนะนำนิดนึงค่ะ
40,000กว่าแบบคือออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เชิญหน่อยสินค้าด้านไหนคะของผู้ใหญ่
โอเค ของผู้ใหญ่ก็คือ collection อีก collection หนึ่งที่เรามีเยอะก็คือเกี่ยวกับทะเล
ทะเล
ทะเล
อืมมีบ้าตรงนี้
ทะเลค่ะ
มีไหม
ขอหาก่อน
ทะเลทะเลหา <laughs>
ที่เห็
<laughs>
ทะเลทะเลจงมา
นอยู่มีรองเท้า
อันนี้ก็คือใช่อันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นคอลเลกชันอะไรคะ
collection ของวัยรุ่นก็คือตอนโทษทีค่ะ
วัยรุ่น
ค่ะ
ก็คือเขาจะซื้อพวกสร้อยข้อมือแล้วก็ซื้อ
อืม
ครับ
charms มาติดห้อย
อ๋อไว้
นั่นเห็นด้านบน
ก็คือแล้วแต่ใช่
ติดกับข้อมือ
ตัวอย่างด้านบนอันนั้นใช่ไหมคะน่ะ
ใช่ประมาณเนี้ยค่ะก็คือแล้วแต่เขา
อา
ชอบแนวไหน
แล้วอย่างงี้นี่คือใหญ่มาก
อันนี้ใหญ่เลยอันนี้คือแหวน
<chuckles>
hard rock
เออ
<laughs> ใช่
ผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ผู้
ผู้
ผู้
หญิง
หญิง
หญิงเหรอ
ส่วนใหญ่หนูจะเห็นเขาจะใส่นิ้วชี้
ออกแนวร็อก rocker นะฮะ rocker ค่ะคุณขจรศักดิ์
อ๋อ ครับ เดี๋ยวก่อนนะต้องสัมภาษณ์นิดนึง
ค่ะ
คุณทาเนีย
ค่ะ
คุณทาเนีย ไม่ใช่ไทยแท้ๆอย่างนี้ผมพูดถูกไหม
พูดถึงก็คนไทยนะ
คนไทยเกิดที่นี่แต่
เกิดที่นี่
<chuckles> ค่ะ
เชื้อสาย
เป็นลูกครึ่งอินเดียกับจีนค่ะ
อ๋อลูกก็อินเดียกับ
ค่ะ
ใช่
จีนอ๋อ
อา <chuckles>
ทีนี้เทรนด์มาแรงของอินเดียเพราะว่าอันนี้ที่นี่ส่งออกด้วย
<laughs> ใช่
ถูกไหมครับ
ส่งออกอย่างเดียวเลยอืม
ส่งออกอย่างเดียวเลย นะครับส่งออกไปประเทศไหนมากที่สุด
ที่ยุโรปมากที่สุด
ยุโรปมากที่สุด
ยุโรปสแกนดิเนเวีย
อา
อืม
จะเป็นหลัก
เขา มาแนวไหนคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าต้องใช้เกณฑ์ตัดสินของยุโรปกับสแกนดิเนเวียที่เป็นตลาดของบริษัทนี้
ใช่ถูกต้อง
นะครับแสดงว่าเรากำลังเข้าสู่ standard สากลแล้วนะเนี่ยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือแต่ละตลาดก็คือ จะซื้อคนละแบบเลยก็คือยุโรปก็คือ
ครับ
เทรนด์ก็จะเหมือน plain นิดนึงไม่ต้องสีเยอะมากก็คือคลาสสิกนิด
คือทาง
ค่ะ
นึง
ยุโรปชอบความเรียบ
ใช่
เรียบเรียบง่ายหรูแบบนั้นใช่
ใช่
อืม
ใช่ก็คือชิ้นเล็กหน่อย
ไหมครับ
ชิ้น
ชิ้นเล็ก
แต่
เล็ก
อืม
ว่าถ้าแบบไปถึงแถบอเมริกาอะไรก็ต้องเหมือนแนว
ครับ แรงๆอ๋อแรงๆ
ใหญ่ๆ
ใหญ่หน่อยคือ big portion
<chuckles>
<laughs> เออ
ทุกอย่าง big big
อ๋อ
ครับ AEC มาแรงเนี่ยจะออกจะเปิดตลาดแถวนี้ไหมครับ
ก็เปิดตลอดก็คือต้องหาลูกค้าตลอด
ตอนนี้ก็เปิด ครับผม
<laughs> ถึงจะอยู่ได้
ค่ะ
อ๋อครับผม เมื่อกี้เจอหรือยังทะเลทะเล
ทะเลยังไม่เจอ
ทะเล
ยังเจอ
กำลังเดิน
ทะเล
ยัง
ทางค่ะ
ทะเลอยู่ไหน <chuckles>
กำลังเดินทางเนี่ยค่ะ มีปลาโลมามีทะเลค่ะ
โอเค ใช่ก็ยกตัวอย่างก็จะมีพวกเหมือนอย่างนี้
หอยเชลล์
หอยเชลล์เรามีจี้ต่างหู
อ่า
ค่ะ
แหวนอะไรก็คือ
ก็เซตเป็นทะเล
ครับ
ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวกับประเทศอะไรก็คือทุกทุกที่มีทะเลก็ขาย
ค่ะ อืม
ค่ะทั่วโลกอ่า
ได้
ประเทศไทยถือว่าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ ของโลกเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วสู้เขาได้ไหมฝีมือ
อ๋อแน่นอน
แน่นอน <laughs>
สู้เขาได้เลย
<laughs> สู้ได้
นะครับ วัตถุดิบต้องนำเข้าจากที่อื่นไหมหรือว่าในประเทศไทยก็เพียงพอแล้ว
ไม่วัตถุดิบเหมือน silver อะต้องนำเข้ามา
ค่ะ
ครับ
<clears throat> จากประเทศก็แล้วแต่มีเกาหลีมี
จาก
อืม
โปแลนด์ที่เป็น
ค่ะ
ก็คือเขามีเหมืองเป็น
ผลิตอืม
ค่ะ
silver
ค่ะ
แล้วก็เรานำเข้ามาแล้วก็เราใช้อันนั้นผลิ
ผลิตเอง
ตเงิน
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ที่เห็นว่าเป็น925
ครับ
ค่ะ
มันมาจาก
คืออะไรอะคะ 925
925คือเวลาผสมเงินน่ะทำจิวเวลรี่ก็คือต้อง
ค่ะ
ผสม 92.5%เนื้อเงิน
อ๋อ
อืม
ผสมกับโลหะอื่น
ค่ะ
ค่ะ
ถึงสามารถทำจิวเวลรี่ได้
ค่ะอืม
คือถ้าทำจิวเวลรี่กับ100%เนี่ยมันนิ่มเกินไป
อ
อ๋อื
ม
ก็เลยถ้าเห็นแต่ละชิ้นน่ะก็คือจะเห็น925ก็คือมันมาจากคอนเซปต์
ค่ะ
ตรงนี้
อืม
ได้ความรู้เพิ่มเติม
เพิ่มเติมอีกแล้ว <chuckles> ค่ะ
ใช่ <chuckles>
ช่วยบอกผมนิดนึงครับเวลาที่เรามีเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งโดยเฉพาะของ Lush เนี่ยนะครับ
ค่ะ
วิธีการดูแลทำอย่างไรครับ
ค่ะ
ก็ ทุกอย่างอ่ะมันขึ้นกับคนที่ใส่ด้วย
อืม
พูดถึงเหงื่อคนนี้ มีความเค็มนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
มากมากน้อยเท่าไหร่มันก็ โดยที่มันเป็น925จากธรรมชาติมันต้องใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะดำขึ้นเหลืองขึ้นก็คือวิธีง่ายที่สุดนะก็คือใช้
ค่ะ อืม
แปรงไอ้ แปรงสีฟัน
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 แล้วก็ขัดขัดขัด
ขัดไม่ต้องใช้น้ำยาอ๋อกับมะนาว
กับมะนาวก็ได้
กับมะนาวเหรอ
มะนาวหรือว่า
น้ำมะนาว
ไอ้ยาสีฟัน
มาค่ะ
ยาสีฟันธรรมดา
ยาสีฟัน
ใช่
ก็ได้อือฮึ
แต่ว่าถ้าดีสุดก็เอาไปชุบใหม่
อืม
ชุบใหม่อืม
ชุบใหม่ก็คือชุบเงินชุบโรเดียม
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ก็คือปกติของเราก็คือจะชุบเงินกันหมอง
ค่ะ
ก็คือมันก็จะมีระยะอายุของมันที่มันจะอยู่ได้อะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็น925ยังไงก็มันต้องดำแล้วก็มันต้องเหลือง
ค่ะ อ๋อ
ครับผม อ้าวสาวๆมีอะไรจะถามอีก
ค่ะ
ก่อนจะไม่ให้อยู่แล้วเดี๋ยวติดใจต้องเสียเงิน
ทำไมใจร้ายอย่างนี้
ก็ผู้ชายจะต้องเป็นฝ่ายเสียเงินให้ผู้หญิงใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
ไม่เสมอไปหรอกนะค
อ่า
<laughs>
ะ
<laughs> อ้าว
อ่ะมีอะไรให้
เราดูอีกนอกจากเงินแล้วก็ของเด็ก
เชิญครับ
ก็มี collection ที่เขาเรียกว่าของเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน
ค่ะ
ที่ตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่า two tone
ๆอ๋อคอลเลกชันใหม่ค่ะ
อา แบบเนี้ยเหรอคะ
หยิบให้หน่อย
ทูโท น
Two Tone
two tone ก็คือเหมือนจะชุบทอง rose gold เหมือนเล่นสองสี
ค่ะ
คืออันนี้เป็นฮิตอยู่ตอนนี้ก็คือจริงๆใช้แบบอะไรก็ได้ก็คือจะเห็นเป็นเงินข้างหลังก็เป็นสีเงิน
ค่ะ อืม
แล้วก็เราชุบให้มันออกมาเป็น rose gold อย่างนี้
ค่ะ
คอลเลคชันใหม่
ใช่ คอลเลกชันใหม่
เป็น best seller เลยใช่ไหมคะ
อ่ะ <laughs> เกือบจะเป็น
<chuckles> เกือบจะเป็น <chuckles>
ได้รับความนิยมไหมมากน้อยแค่ไหนคะถ้าเป็นในรูปแบบสอง
<laughs> นิยมตอนนี้ได้ออเดอร์เยอะอยู่
แล้วแบบนะคะแบบ
แบบก็หัวใจพูดถึงถ้าเรามีหัวใจไม่รู้กี่พันแบบนะ ไม่เคยเบื่อ
ค่ะ
ลูกค้าก็ทุกครั้งก็มาก็หาหัวใจหาผีเสื้อหา ดอกไม้กางเขนก็คือมันจะมีแบบ classic design ที่แบบเราต้องแบบพยายามสร้างสรรค์คิดดีไซน์เรื่อยๆ
แรงบันดาลใจแนวคิดในการดีไซน์แบบนี้ส่วนใหญ่
ก็เราต้องดูทั่วโลกเลยเทรนด์คืออะไรตามเทรนด์ไม่ใช่แค่อยู่ในโลกของจิวเวลรี่พูดถึงเราต้องอยู่ในโลกของแฟชั่น ดูในแง่ของจิวเวลรี่เด็กก็คือดูว่าโลกของของเล่นด้วย ก็คือเราต้องเข้าไปในโลกของเขา ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้ได้รับความรู้
ขอบคุณมากค่ะ
มาก
<chuckles> อาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าว ได้ความรู้เพิ่มเติมคุณขจรศักดิ์
มากมาย
มากมาย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ไม่ใช่เพียงแค่การได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเท่านั้น ต้องรักษาสิ่งนั้นด้วย วิธีการรักษาเวลาได้มาก็ต้องถามคนขายด้วย
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าฝีมือคนไทยยัง number one เสมอ นี่คือความภาคภูมิใจมากๆนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเราต้องลาคุณผู้ชมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ้าวลาเลยเชิญเชิญ
อ่า
ค่ะสำหรับวันนี้เรา3คนนะคะ ต้องขอลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมอะไร มีงานอะไรเราจะไปติดตามให้คุณกันให้ดูกันด้วยนะคะ
ครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ